Let me light up the sky, light it up for you. Let me tell you why I would die for you.
สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้คุณกับผม SvelDoc Cast Gaming ครับ และวันนี้เรามาอยู่เกม Csgo กันนะครับผม แล้ววันนี้ผมมีผู้ช่วยในการเปิดกล่องด้วยนะครับ แนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ฮะ
ต้าครับ
อ่า
แนะนำสั้นๆครับ
ไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง Csgo กันอีกแล้วนะครับผม แต่ว่าที่จริงอ่ะผมไม่อยากจะเปิดหรอกนะ แต่ว่ารู้ป่าวว่ากล่องมาร้องเพลงอะไรใส่ผม
อยากรู้การที่จะกลับมา แม้จะเคยเสียน้ำตา ไม่เป็นไรฉันยังคงรักเธอ และอยากให้แค่ที่เคยบอกลา โปรดรู้ไว้ว่าไม่โทษเธอ นานเท่าไรก็ยังที่จะรอ
พี่
หืม
ผมมีคำแนะนำในการเปิดกล่อง
ว่ามา
เคยได้ยินสุภาษิตโบราณไหมพี่ ยิ่งดองยิ่งอร่อยอะพี่
โอ้ไม่ถึงต้องเอาทีที่อยากเปิดอะสุดๆไว้หลังสุดใช่ไหม
เออดองไว้สักปีหนึ่งพี่ ดองไว้สักปีหนึ่ง
โอ้ถุย ถึงเงี้ยเขาจะไปเปิดกันนะครับ มา วันนี้เราก็มาเปิด เรามาเปิดโคม่าเปิดกันเลยดีกว่าอ่ะ เลือก
พี่วางพระไว้หน้าโต๊ะเลยพี่ จัดหนักจัดเต็มรอบนี้
เอาตามโปรไฟล์เลยนะ มา จัดมา โอเค นี่วางจริงนะเนี่ย
อ่า
มา
เอากำ ผมไม่มีให้วางแค่นั้นขอวางโทรศัพท์แล้วกัน
สาม โอเค 3 2 1ไป เป็นไรไรกล่องแรกกล่องแรก
ครับอ๊บปั๊บ
อ้าวโอ้โหเลยเป็นที่หนึ่งก็ไม่ได้โคตรกากอะ
อ่าครับ เนี่ยครับ นี่คืออัดคลิปคืออัดแล้วเจ็บแน่นอน
เราอะเจ็บ
เจ็บใจ
<laughs> เราอะเจ็บใจ
เจ็บใจ
โอเค มา เรามาเปิด เวทเอากันบ้างดีกว่า ใช้เคสไหนดี ใช้เคสไหนดี
อ่า ไม่รู้ครับ ผมถ้าเป็นผมนี่เปิดอันไหนได้เปิดหมดครับ
ไม่
ไม่เหลือ
<laughs> คือไม่มีสูตรเลย
คือกูไม่คือแบบประมาณว่าผมไม่สนใจแล้วกดแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ งั้นใช้สูตรผมดีกว่าครั้งที่แล้วจะได้ละ
อ่า
มาคลิกของที่อยากได้มากที่สุด
อ่า
มีด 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 ไป เป็นไรเป็นไร
พี่
มาลุ้นกัน เฮ้ย เฮ้ย อือหือ
พี่ พี่
โหดร้าย
เคยได้ยินไหม
ฮะ
เราต้องคิดตรงกันข้ามพี่ มันมักจะได้สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คิดไงพี่
อ๋อ อ๋อ เอางั้น
ลองดูลองดู
ถ้างั้นเราต้องคลิกสิ่งที่ห่วยแตกที่สุด
อ่า
มา
ใช่พี่
มานี่กูคลิกหมดเลย 4 กล่องเนี้ย มา เอ้ย
คิดตรงกันข้ามไว้ไงตรงกันข้ามไว้
ไม่ได้ตรงกันข้ามเลย เหี้ย
ตรงเป๊ะๆเลย
ตรงเด้ๆเลยโหละลายแม่งโคตรเหี้ย
ช็อตนี้
เอาไงดี
เอาแต่ทำไมของผมมันคิดตรงกันข้ามแล้วได้ของที่ดีกว่า
อ๋อชิบหายแล้วกูสงสัยดวงเรามันมีไม่เท่ากัน
ครับ
เอา
ผม
ไงดีวะเคสไหนดีวะ คิดแล้วคิดแล้ว
หมอดูบอกว่าปีนี้ดวงผมจะดวงซวยนะครับ
อ๋อชิบหายแล้วนี่กูช
ซึ่ง แรนดอมนี่
วยผิดคนใช่ไหม
แรนดอมในฮอนอวตารนี่แรนดอมได้แต่อวตารทั้งนั้นเลยดีๆทั้งนั้นเลย
ชิบหายแล้ว
ไม่รู้ว่าซวยยังไง
เอางั้นเอาแบบพี่เอกแล้วกัน ลากขอบซ้ายบนมาขอบขวาล่าง
อ่า
อ่า
เออพี่เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ฮะ เอางั้นเลยแหละมาเอ้ยไปแล้ว
อ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นไรเป็นไรโอ้เลยมันเข้าไปแล้วอื้อหือ
ครับเอาแล้วเอาแล้ว พี่
แม่งแทบร้องไห้
อย่าเจ็บเลยพี่ อย่าทรมาน
โอ้แม่งจะปวดอ่ะเปิดได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เป็น ใช่
มามามา
พี่ต้องเข้าใจตัวเกมพี่มันมักจะทำให้เราดูเหมือนดวงซวยอยู่เสมอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเลือกที่กล่องนั่งว่ะ มา เอาอะไรดีจำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นเงียบเงียบมองมองนกขุนทองร้องฮู้
พี่ จำ จี้ไม่ต้องหรอกพี่ลุยไปเลยพี่
<laughs> เอางี้
เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วยังไงมันต้องเจ็บใจ
ครับ นี่มีกอไก่จอจานดอนอนเนแล้วก็ทอช้างจะเรียกเอาอะไร
อ่า เอาชอช้างพี่เพราะว่าผมไม่น้อยนะครับเรื่องชอช้างเนี่ย
มา อืม โอ้โหเลยไปแล้วของดีโอ้โหเลยแหลก
อ่า พกความมั่นใจมาชอช้าง
เฮ้ยเฮ้ยไปอีก ยังดียังดี
เห็นไหมผมบอกแล้วชอช้างนี่มันไม่น้อยอะ
โอ้โหแต่แม่งลายเลยว่ะ
อ่า
<laughs> ลายนี่แบบไปหมดแล้วว่ะ โหเหลือกัน5กล่องสุดท้ายแล้วว่ะ
หากล่อง
เออซื้อมาแค่10กล่องไงเหลือแค่5กล่องแล้วตอนเนี้ย
เอานาพี่ แค่ห้าเอง
โอเค5เองจะล่อไป 720เลยนะ
ผมนี่ไม่มี แต่ผมไม่มีสักกล่องเลย
เอาไงดีวะคิดกันคิดกัน ดี มาหลับตาหลับตากดเลยอะ
เอา
1 2เอ้ย
หลับตาเลย
ฟังแต่เสียงฟังแต่เสียงก่อน เอ้ยเอ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว
อืม
เป็นเลย โอ้โห เพิร์ส
ล องนะโมหาพี่เอกลองจะดูอาจจะช่วยให้ดวงบารมีพี่สูง
PS PSGG 3 เพิร์สอ๋อ เราต้องหรือว่าเราต้องเต้นท่าชักกระตุกวะมันถึงจะได้เนี่ย
นะโมถึงพี่เอกเอาไว้พี่
นะโมนะโมพี่เอกเหรอเอาไงอะนะโมพี่เอกเนี่ย
นะโมไว้ นะจินตนาการถึงพี่เอกกำลังจิ้นกับ พี่
อ่ะ
อะไรประมาณนั้นจิ้นกับใครก็ได้อะไรประมาณนั้น
นะโม นะโมนะโมพี่เอกนะโมตะโตนะโมตะโทสามาสัมพุทธัสสะถุยเอาอะไรของแกมาคิดเนี่ยอ่า
นะโม ผมเป็นประเภทจิ้นวาย
นี่ จิ้มวายเหรอมันไม่มีตัววายมันมีแต่จอจานอ่ะ
จอจาน
จอจานแล้วกันเอ้ย
จานบินพี่ได้จานบินแน่นอนจอจานเนี่ย
จานเป็นพุ่งโอ้โหอย่าเลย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 
ไป ขี่ ขี่จานบินไปแล้วยิง
แม่ง
สุดท้ายมันก็เลย
เลยไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันเลยเลยเลยไง
อืม
เครียด ไว้ไม่ปลื้มเอาไงดีเอาไงดี เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไงดีครับ
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อให้ได้ของดี ช่วยคิดหน่อยเร็ว
เราก็นึกว่าไม่มีใครมานั่ง
โอ้ย ไงดีเฮ้ยไปถามคนในร้านดิต้องถามคนในร้านเลยจะเปิดมีดยังไงให้ได้ของดี
ว่า ถามว่า คำแนะนำใช่ไหมพี่
เออคำแนะนำคำแนะนำ
คิดยังไงให้ได้ของดี
เออกดยังไงให้ได้ของดี
เขาถามมาว่าคิดยังไงให้ได้ของดี คำแนะนำให้เขาหน่อย เออเขาบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
จัดไปเลยพี่มั่วๆซั่ว
อ่ะ มัวๆซั่วๆมา
ๆอ่า
เป็นไรเป็นไรโอ้โห
เออ ตำมั่วตำมั่ว
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่าโปรด เย่
พี่
โอ้เป็นสภาพไหนสภาพไหน
อย่าคิดว่ามัน อย่าเลยดิ
โอ้โห
ต้องคิดว่าให้มันเลย มันจะได้ตรงกันข้าม
โอ้ยไอ้ตรงกระข้ามของแกไปทีหนึ่งแล้วนะ
<laughs> มันจะได้เลยแล้ววนกลับมาที่เดิมไงพี่
อ่ะโอเค โอ้เอางั้นนะมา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 
โอเคจัดไปพี่
เลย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 
โอ้ยเลย เลยเลยเลย
ไม่เลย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 แบก
เลยเลยเลยดิ
เลยไปแล้วแม่งดันเสือกเลยของดีด้วยอ่ะ
เลยไปไกลเลยล่ะ
มาครับ
อ่า
กล่องที่เราค้นหามานานกล่องบาโวครับผม
อ่า
เราต้องเปิดอย่าง hardcore ครับผมเป็นหนึ่งนะ
เปิดอย่าง hardcore พี่ต้องเปิดเพลง metal ก่อน
เอางั้นนะเดี๋ยวเป็นหนึ่ง
เอาอย่างนั้นเลยพี่
ฮะ
เปิดเพลงเพื่อเรียกจังหวะเสียงดนตรีในหัวใจ
มามันต้องเอาชาวล็อกเป็นหนึ่งใช้โทรศัพท์เปิดนี่แหละกลับไปเปิดในหน้าเด็กเขาไม่ได้
อ่าใช่พี่ ได้พี่
ไหนวะ
จัดไปพี่
อยู่ไหนวะเพียงล็อกล็อก
แบบชาลาเฮดชาลา นั่นล็อกแล้วใช่ไหมพี่
ล็อกพอยังล็อกพอยัง
เอ้ยพอแล้วพี่ลุยเลยลุยเลยล็อกลุยแบบล็อกล็อกลุย
ลุย คำล็อกจะช่วยเราได้หรือไม่
เออดนตรีในหัวใจพี่คิดไว้คิดไว้ดนตรีดนตรีดนตรี
ไปอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย yes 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 โอ้ย
อ๋อพี่โอ้ย
ไปแล้วครับคำล็อกกูไปแล้ว
โอ้ ไปเลยครับ
<laughs> สภาพ
ดนตรีในหัวใจก็ไม่ช่วยอะไรได้
ดนตรีไม่ช่วยอะไรตอบย้ำ
พี่จำไว้พี่ อย่าไปเชื่อในดนตรีโดยเด็ดขาด
ใครบอกให้กูไปเชื่อล่ะก็เองไง
ข่าวหน้า
โอ
<laughs> ผม้ไม่ลองผมไม่ลองผมไม่ได้บอกให้เชื่อ
มาเรามาดูกันว่าเราได้แล้วมั้งเอ่ย เราได้คริสซิเวอร์มาครับผม แล้วก็ ปืน <laughs>
ปืน
ปืนสุดติ่งอีก2ปืน ปืนสุดกาอีก2ปืน แล้วปืนที่กูไม่ปรารถนาอีกปืนหนึ่ง
พี่แบ่งให้ผมบ้าง แบ่งให้ผมบ้าง
ถุย
เราจะได้มีกันและกัน
โอ้โหยังจะมีใจหรือเปล่า
<laughs>
มันน่าทีมจริงๆ
แหม
เดี๋ยวส่งปืนที่ขี้หลีสุดไปให้2ปืนแล้วกัน
ไม่แข็ง ระดับผมแล้วต้อง M79 พี่ไม่งั้นไม่อยู่พี่
ถุยปืน เคาน์เตอร์บ้านพวกมึงมี M79 โอ้โห
ต้อง ขอใหญ่ๆพี่น้อยๆไม่เอา
สภาพถูกปลดประจำการคือจะร้องไห้ตอนน้ำพระแม่มาลี แล้วมันปืนอะไรเนี่ย ซิคลาเหรอไม่ชื่อเนี่ย สรุปมาดูกันสิว่าทุนที่เราได้คืนมาเท่าไหร่
สรุป
เสียไป700กว่า ยังจะเรียกหาทุนอีกงั้นเราเนี่ย
ทุนคือ200กว่าบาท <laughs> พูดให้กำลังใจเลยเนี่ย200กว่าบาท
ส่งไปพุ่ง แม่ง
<laughs>
โหแค่ราคาที่กูได้คืนมาแม่งก็ไม่คุ้มแล้วอะโอ้โห
ใช่ไงพี่ราคามันไม่คุ้มอยู่แล้ว
โอ้โห
เรื่องแบบนี้อ่ะ
16 บาท16 บาท1 บาท
อย่าให้ผมมีกล่องบ้างนะพี่รับรองผมจะดวงดี
ขอให้จริงครับ 19 บาท
ผม กล้าสาบานเลย
โอ้
เรื่องการสุ่มหรือแรนดอมอะไรนี่ผมดวงดีเสมอ
2 บาท 3 บาท67 บาทโอ้ขาดทุนเละรวมยอดทั้งหมดที่เสียไปกับเกมนี้ก็ประมาณ 2,100 แล้วนะตอนนี้
2,100นะครับจำไว้จำไว้พี่จดบัญชีไว้เลยเราจะหาทางแก้แค้น
2,100 ไม่ได้มีดไม่เลิกแน่นอนบอกได้เลย
จดบัญชีเลย แล้วเราก็จดบัญชีด้วยว่าพี่พลาดเทคนิคอะไรไปบ้าง แล้วเราจะไม่ใช้มันอีก
โอ้ โหเอางั้นเลยเหรอ
เขา
จดเป็นสูตร การเปิดกล่อง
ใช่เป็นสูตรเลยแบบเรียงรายอันไหนโอกาสได้ดีสุดเราเลือกแต่อันนั้นมาไงพี่
โอเค
แล้วเรามาประกาศให้โลกรู้ว่าสูตรนี้ได้ผลดีแน่นอน100%
ถ้าไม่ได้ก็คือไปตื้มน้องเขาเองนะครับผม
อ่าใช่ไปแจ้งร้องเราเองอ้าวถุยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวมันน่าจะพอที่จะเอาไปย่อยได้ของดีนะเนี่ย
ย่อย ย่อยย่อยไม่ได้พี่ปากผมเล็กเกินไป
หื ถุย
ย่อยไม่ได้
ย่อยคนละย่อย
แถมกว่า
มา
เอาละ
มันเราจะมาย่อยปืนกันครับผม จะพอไหมวะ
ย่อยกระเพาะก็ใหญ่ขนาดนั้น กระเพาะไข่พี่
เฮ้ย 10ปืนพอดีเลยอ่ะ
อ่า
เอาไงดีวะ ส่วนมากจะมี
อืม
โอ้โห แต่ดูแล้วไม่ สีแดง สีแดงมีอาซิมอฟ คือถ้าย่อยรวมกันนี่คือแบบ
อืม
โอกาสได้ของดีสูงอะ
อ่า
เอ้ยเอามัน
โอกาสได้ของดีสูง แต่พี่อย่าไปไว้ใจมันพี่โอกาสได้ของมันนี่คือ0%พี่คิดในใจไว้ก่อน
<laughs> จริงวะ
<laughs> ต้องจินตนาการไว้เรื่องแย่ๆไว้ก่อน
เออเรา
โอกาสได้0%
เฮ้ยแต่เราย่อยสีฟ้าได้เราจะย่อยสีฟ้ากันดีกว่า สีฟ้านี่กากสุดละในบรรดาทั้งหมดมา ย่อย
โอกาสได้ของดีๆพี่ 0.5%พี่ ที่เราได้ของดี
มันจะน้อยขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ย
ใช่พี่รู้อย่างพี่รันหน่อยพี่แม่งเขาอยากได้แต่ของดีๆมีแต่ผมนี่ได้ของดีๆคนเดียว
โอ้ยกลุ่ม เศร้า
เกิดมาพร้อมกับดวง
โอ้ยเดี๋ยววันหลังให้แกมาเปิดมั่ง
ครับ วันหลังไม่รู้จะวันไหนปีไหนชาติไหน
ก็ ทุยมันก็อยู่ใกล้แค่นี้เองไม่ใช่หรือไงวะ
นั่นดีพี่ ข้ามถนนมาก็ถึงแล้ว
ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กันนะครับสรุปยอดนะครับขาดทุนเละครับ
ครับ ขาดทุนแล้วอย่าไปลองวิธี
อย่าไปลองวิธีใดๆก็ตามที่ผมใช้ไปแล้วใน3คลิปนี้นะครับ
ดนตรีในหัวใจ ดนตรีในหัวใจอย่าไปใช้โดยเด็ดขาด
ไอโน รู้ไหมเมื่อกี้ผมเปิดเพลงอะไร
เพลงอะไรครับ
No No Scary ที่แปลว่ากูไม่กลัว
อ่าฮะ
ตอนนี้กูกลัวชิบหายเลยเนี่ย
ซึ่งกลัวเลยครับขาดทุนยับ
การทุนผลปีก็อย่าไม่ คือคำแนะนำสุดท้ายสำหรับผมนะครับอย่าเอาทริคผมไปใช้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่มีไอเดียอะไรนะครับทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วผมจะลองมาเปิดให้กันได้ดูในต้นเดือนหน้าครับ
ครับ ผมจะไปพิมพ์คนแรกเลยครับ
ต้นเดือนหน้าเลยครับเพราะว่าเนี่ย
ผม ตอนนี้เงินเดือนไม่ออก
เปล่าเงินน่ะออกแล้วแล้วนี่ก็ใช้ไปแล้วไง
ต้องทำใจก่อน อ่า หมายถึงของผมหมายถึงของผม
อ๋ออ้าวนี่คุณจะเปิดด้วยใช่ไหม
ไม่ครับผมไม่เปิดแน่นอนครับผมจะไปเปิดเกมฮอน
อ๋อคุณชอบอ๋อไอ้นี่มันเล่นไอ้นี่มันชอบเล่นฮอนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอฝากวิทยุก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ผมเซเวอร์ด็อกบ๊ายบาย
อ่า อ่า กราบสวัสดีขอตัวลาละเนาะ